สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่รับชมคลิปตอนนี้อยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอนอกเรื่องในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะครับสักนิดนึงนะครับโดยนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการนะครับในการใช้งาน ClutchClaw นะครับหรือว่าการยิง Slinger นะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เริ่มเล่นนะครับหรือว่าหัดเล่นครั้งแรกเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าเราสามารถที่จะ ยิง Slinger นะครับเพื่อดึงตัวเราเนี่ยนะครับเข้าไปหา monster ได้นะครับซึ่งการยิง Slinger เนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ก็1ก็คือนะครับเราสามารถขึ้นไปเกาะ monster นะครับเพื่อทำบาดแผลนะครับการทำบาดแผลกับ monster เนี่ยจะทำให้เราสามารถโจมตีได้แรงขึ้นนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวยังไงนะครับเรามาดูวิธีการยิง Slinger ดูนะครับผม อันนี้เราสามารถการยิง Slinger เนี่ยนะครับเราสามารถจะยิงได้ทั้งตอนที่เราเก็บอาวุธแบบนี้นะหรือแม้กระทั่งตอนที่เราถืออาวุธอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับ ในการที่เราจะยิง Slinger นะครับก็คือให้เรากดนะครับตัว C ก็ได้ครับ นะครับ1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ หรือจะกด Ctrl ก็ได้นะครับบนแป้นคีย์บอร์ดของเรา นะครับซึ่งเป้าเนี่ยจะเห็นว่านะครับตอนนี้เป้าเนี่ยครับจะเป็นสีส้มกับสีขาวเนาะ สีส้มกับสีขาวเนี่ยนะครับจะแปลว่าเราจะไม่ได้อยู่ในระยะยิงของ Slinger นะครับเนี่ยซึ่งถ้าเรายิงไปเนี่ยนะครับมันจะทำแค่โจมตีมันอาจจะไม่เกาะนะเพราะว่าระยะยิงมันไม่ถึงอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการให้นะครับ Slinger เนี่ยสามารถเกาะได้เนี่ยนะครับเราต้องเข้าไปใกล้จนเป็นเป้าสีแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นเป้าสีส้มล้วนแบบนี้เลยนะครับให้เราทำการยิง Slinger นะครับแบบนี้เลยนะครับเราจะถึงจะสามารถ เกาะ monster ได้นะครับ โอเคทีนี้เราไปดูวิธีการนะครับในส่วนของการใช้งาน Slinger นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการนะครับจะทดลองนะครับวิธีการในการโจมตี monster นะครับในการใช้ท่า combo นะครับหรือว่าการใช้ ClutchClaw นะครับ จริงๆมันจะมีห้อง training นะครับอีกแบบหนึ่งนอกเหนือจากแบบถังไม้แบบนี้เนาะก็คือให้เรามาคุยกับแมวตัวสีขาวตัวนี้เลยนะครับที่อยู่ในห้อง training นะครับ โอเคคุยเลยนะครับเลือกเป็นหัวข้อแรกนะครับ Change Object in Area นะครับผมเลือกเลยแล้วกด Yes ครับ เพียงเท่านี้นะครับห้อง training ของเรานะครับจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบนี้เลยซึ่งนะครับเขาจะสมมุติเจ้า monster เนี่ยเป็นตัวนี้เลยเป็นถังไม้บนรถลากแบบนี้นะนี่ก็จะถือว่าเป็นเหมือน monster ตัวหนึ่งเลยนะครับ โอเคทีนี้ก็คือนะครับวิธีการยิง ClutchClaw นะครับมาเริ่มกันเลยสมมุติว่าผมต้องการที่จะโจมตีในบริเวณ หัวของ monster นะให้ผมเล็งไปบริเวณหัวของ monster แบบนี้ก่อนนะ ใช้เป้าเรานะครับเล็งไปที่บริเวณหัวของ monster แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เรากด ClutchClaw เลยครับ ก็คือ Control แล้วก็กดคลิกขวาครับผม ตัวเราจะ ถูกดึงขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดโจมตีปกติ 1 ครั้งเลยนะครับ ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นการเปิดบาดแผลแล้วเห็นไหม ข้างบนนะครับ ตรงบริเวณหัวน่ะนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นเหมือน รอยบาดแผลนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเปิดบาดแผลแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยโจมตี monster ได้แรงขึ้นนะครับ จากเดิมด้วย ใช่ เอาละครับ โอเค ทีนี้ก็คือในเรื่องของการใช้ ClutchClaw อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือจะเป็นการยิง Slinger นะครับ แล้ว ปล่อยเป็นเม็ดหินออกไปด้วยนะ ซึ่งวิธีการนะครับก็คือ เราจะต้องเก็บเม็ดหินมาก่อนเนาะ แบบนี้นะครับ ซึ่งเม็ดหินแต่ละรูปแบบเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับที่ผมเก็บมาเนี่ยจะเป็นตัว Bomb Pod เนาะ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดลองนะครับ ใช้งานว่าเราจะยิงเม็ดหินอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ monster นะครับยังไงนะครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับทำเหมือนกับตอนที่เรายิง Slinger ออกไปเพื่อที่จะเกาะ monster เลยนะครับ ซึ่งการโจมตีนะครับแล้วยิงเม็ดหินเนี่ยนะครับจะเป็นการบังคับนะครับให้ monster เนี่ยหันไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยิงเม็ดหินใส่ monster เพื่อให้นะครับมันพุ่งไปชนกำแพงนะครับ ซึ่งมันจะทำ damage ให้กับตัว monster ด้วย และที่สำคัญก็คือมันทำให้ monster นะครับล้มลงนะครับ เราก็สามารถไปซ้ำได้เลยเอาละครับ เรามาดูกันว่าทำกันยังไงนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ กด Ctrl นะครับ หรือกด C ก็ได้นะครับ ยิง ClutchClaw เข้าไปนะครับ กดโจมตี คลิกขวาครับ อีกทีครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดยิง ปึ้ง เห็นไหมครับ มันจะเป็นการบังคับให้ monster นะครับ พุ่งเข้าไปชนกำแพงนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า monster มันจะล้มนะครับ หลังจากที่ monster ล้มเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปกดโจมตีซ้ำมันได้เลยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะครับ อย่าลืมนะ เราจะต้องเก็บหินก่อนนะ เก็บมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีหินปุ๊บนะครับ เราถึงจะสามารถทำวิธีการแบบเมื่อกี้ได้นะ ก็คือการยิง Slinger ออกไปแล้วก็ใช้เม็ดหินเนี่ยโจมตีเขานะครับ เอาเลยปุ๊บก็นะครับ เราสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็คือกดนะครับ เลื่อนตำแหน่งตามปกติของเราเลยนะครับ แล้วยิงออกไปเลย ปัง แบบนี้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของวิธีการนะครับ ที่ผมอธิบายไปนะครับ เดี๋ยวลองทวนกันอีกทีเนาะ ก็คือให้เรานะครับทำการกด Ctrl นะครับ เล็งเป้าหมายนะครับ ไปที่บริเวณที่เราต้องการขึ้นไปเกาะนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าบังเอิญเรายิงนะครับ Slinger ไปไม่โดนเป้าหมายนะครับ ในบริเวณที่เราต้องการจะเกาะเนี่ย เราก็สามารถกดขยับนะครับ ก็คือ เคลื่อนที่นะครับปุ่มเคลื่อนที่ของเราปกติเลยครับเพื่อเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เรากดคลิกขวานะครับของเมาส์เพื่อโจมตีนะครับผมมันก็จะเป็นการสั่งให้ monster หันไปในทิศทางนะครับที่เราปัดไปนะครับเราสามารถกดได้สูงสุด3ครั้งนะครับย้ำนะครับว่าการกดนะครับให้ monster หันเนี่ยเรากดได้แค่3ครั้งนะพอครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับให้ทุกคนได้เลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการที่จะโจมตีมันเพื่อยิงให้มันไปชนกำแพงหรือว่าต้องการเปิดบาดแผลนะครับผมโอเค ในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะโจมตีเพื่อแค่เปิดบาดแผลแต่ว่าต้องการ ควบคุม monster เฉยๆนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บยิงขึ้นไป ปึ๊บนะครับ ตบครับ ตบอีกทีหนึ่งครับผมแล้วกดโจมตีปกติเลย ปึ้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการนะครับควบคุม monster เพื่อนะครับเปิดบาดแผลเฉยๆนะครับไม่ได้ยิง Slinger เนาะโอเค นอกเหนือจากนั้นนะครับการใช้ Slinger เนี่ยนะครับก็ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือทำให้ตัวเราเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ใกล้นะครับในบริเวณของ monster ให้มากที่สุดกรณีอย่างเช่นเราต้องการเข้าไปแต่ว่าอาวุธของเราเนี่ยค่อนข้างเคลื่อนที่ช้าเนาะเราสามารถใช้แบบนี้นะครับปึ๊บดึงเข้าไปนะครับแล้วกดนะครับกระโดดลงมาได้เลยนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะโจมตี monster ต่อได้เลยนะครับแบบนี้ ก็ช่วยลดระยะทางในการเดินนะครับของเราไปได้นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ น่าจะพอให้ประโยชน์นะครับแล้วก็ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบถึงวิธีการใช้งานของ Slinger นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็รบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้วนะครับแล้วต้องการให้ผมทำอะไรนะครับเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ